คิวให้เจ้า
เขียนเอาเอง
เอาแม่มันจะ
แล้วแรงเลยตัว
เอามื้อนี้เขาขึ้นทางด่วนคิวด่วน
เออคิวด่วนๆมันความสะพานมาหลายอันฮะ
เขียนคิวแม่
มันก็เลยมาร่วมกันมันก็เลยเป็นจังซี่
มันนี่มันก็เขียนคิวแบบนี้
มื้อนี้บ่ได้ทำมื้อนี้บ่ได้การสะพานลอยคิวก็เลยบ่โกง
เออ
เป็นแต่ว่าขี้ขามสะพานหลายเนาะเบิ่ง
เดี๋ยว
คิวโดกแพงเบิ่ง ปกติคิวแล้วบ่ได้เขียนเข็มขนาดนี้เด้มันนี่ก็คือ
เอา
บ่แม่นด่วนธรรมดาเด้บ่แม่นด่วนธรรมดาเด้เห็นทางด่วนข้ามเจ้าพระยาบ่
เออ
ทางด่วน
สะพานพระราม7พระราม3
มานำกัน
สะพานเลี่ยงเสียนอย่างนี้เลย
มานำกันคือว่าให้กันเลย
มันว่าให้ผู้อื่นบ่ได้เขาสิเตะแขวมัน มันว่าได้ตะกูลนี่ล่ะ
ไปย่าง
ไปไสล่ะวะ
ไปหาไปร้านตัดแว่นก่อน
มันสิไปร้านตัดแว่น
หนูไปซัก
เป็นหยัง
ตัดแว่น แว่นสายตา
ยามเวลาเบิ่งจังซี่บ่
ผู้ใดเป็นหยัง
ข่อยสิรักษาได้บ่แว่นแม่
บ่
ข่อยสิรักษาแว่น
บ่
ข่อยเฮ็ดหายจังได้เนาะ
บ่กูบ่ว่าหายเด้มันสิเฮ็ดหักนี่ล่ะ เออสวัสดีค่ะลูก ฮะ เออน้องแก้มมาหาแม่แก้มเออแม่นอยู่ดอก <laughs> แม่มันไปแม่ไปซักผ้า ไปซักเอาไปซักเอาไงไปซักน้ำแน่ ช่างเอาไงไปซักน้ำ เอาไปซักร่วมกันนั่นเอาไงไปซักน้ำ
มาข่อยก่อน
โอ้ <laughs> เอามึงก็ได้เอาไปซัก
โอ้ย
ไปนอนบ้านแม่ย่างดีกว่าบ้านซัก
บ่มีหม่องตากข่อยย้านว่า
มีหมองตากสองห้าว
ข่อยย้านว่า อัน บ้านแม่เปิดตลาดนัดบ่ที่นู่น
โอ้ติไว้บ่ละ
ตากขึ้นนะโอ้โห
โอ้โห
ทุกอย่าง20เลยนะ
<laughs> มึง <laughs> เอาหีเฮ็ด
โอ้ยจะว่า อย่าถ่ายโอ้ย
ฮะเป็นหยัง
อยากได้
บ่ อยากอายเหรอตีนี้
โอ้ยเอ้ย
ฮะ ซอยสาดแน่บ่
อัน ถุงตะฝากแล้วมันตะพนุอยู่นี่อยู่
โอ้ยใส่ ฮะ
นั่นล่ะถุงนั่นล่ะ ไฟไล่ไฟเอ้ยนั่นล่ะ
เอโอ้ไฟไล่เอา เอา เอาสรุปใส่กูแม่นบ่เนี่ย
นั่นล่ะเออใส่เจ้าล่ะ เอาของเจ้ามานำก็สิซักก็ได้
บ่มีฮะบ่ สองตัวหนึงบ่พอสิได้ซักดอกใส่
มีตัวหอยอยู่นี่นี่
บ่ซักดอก
ที่ผ้านี่
มันปั่นได้อยู่ติ
ที่ผ้านี่เขาคอย
มันปั่นได้อยู่ติ
มันเป็นชุดเสื้อลำเพลิน
ปั่นได้อยู่บ่
เป็นแขนสั้นลำเพลินสีฟ้านั่น
เนี่ยนะ
ได้
เออเอา เอา
เสื้อลำเพลินที่บ่แม่นลำเพลิน
ปาด
เพราะว่าประทันเลยโอ้ย
<laughs> โอ้ยอย่าว่าเอาปากคาบพอ โอ้ยมื้อวานพี่น้องเอ้ย พอแต่มาฮอดนะคะ รถเหยียบตะปู แต่ว่าใครอยู่ค่ะมาฮอดบ้านแม่พอดีแม่คณิษฐานะคะขอบคุณแม่ มากๆนะคะสำหรับที่พักและอาหารแล้วก็บักทุเรียน2หน่วยนะคะ บ้านมื้อนี้เวทีขยับเข้ามาในอีก สวัสดีน้องแอดค่ะลูกสวัสดีครับผม ป้าขยับเข้ามาอีกมาใกล้ปูนค่ะพี่น้องเพราะว่า ย่านฝนตกแต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่มีฝนดอกค่ะ ฟ้าแจ้งจางปางนะคะ ฮะ ฮะ หนูแก้มสกาวเดือนอ๋อเราเจอกันแล้วค่ะกับน้องแก้มนะคะอุ้ยสวัสดีค่ะลูก
เริ่มหารถบัสกันค่ะ
อยู่ไสล่ะบัดนี้ เอา <laughs> นี่คือสถานการณ์หน้างานนะคะพี่น้องเพิ่งจะมาฮอดนะคะตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3 โมงโอ้ สวัสดีค่ะคุณพ่อ เออสวัสดีโอ้นายเนาะ
อ๋อแสดงว่ามีมือแรก
นี่มันจะไปค้างนี่ไหม
ใส่ เอาไปหยังของเพิ่น ของเพิ่น ถามมันติล่ะนี่เด็กเจ้าของเพิ่นน่ะ <laughs> นั่นเจ้าของเพิ่น
ให้แม่ปอนผู้จัดการที่เรื่องสุดเผ็ด
เอาเพิ่นคือว่าซักผ้าฟรีน้ำยา เอาอีหลีนั่นเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นแม่พอเราอยากได้ถังน้ำพะนะแล้วจะเอาไปหยังบู <laughs> ถังละ20 บาทเอาหนูซื้อให้ก็ได้พ่อสิเอาบ่ พอแล้ว
เป็นแบบพญาแม่ปีก็สิโตงาม
โอ้แม่เราขายอยู่ อะไร20 บาท
เป็นนักอาชีพ
พอเอาจักอันหนูซื้อให้ก็ได้
ฮะ
หนูซื้อให้ก็ได้ถัง20 บาทนึง
ซื้อไหม
ฮะ
เป็นแบบพญาไว้
ซื้อเอาจักอัน เอา2 อันโอเค
แล้วตอนนี้เนี่ยก็ถึงไปร่ำกันเราเป็น
เอาไปไว้แต่ใส่น้ำอาบบ่
เออ
โอ้เอาอันละ20เดี๋ยวหนูเอามาจ่ายนะแม่ แกเอา2 อัน
ผมกับที่ว่าถ้ามานางเอกเลยผมบอกว่าเปลี่ยน บอแล้วพูดแต่ว่า
ฮะ <laughs> เออ
ไม่
เออ
แต่ความคิดโซโซ
เอาไปเลยเดี๋ยวหนูจ่ายให้
หลับตาฟังเธอยังไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครแต่คิดว่าน้องแบม
จ้ะ จ้ะ 40 บาทเดี๋ยวหนูเอาตังค์ให้
แบมไม่ใช่บอมนะคือแบมเลยนะ
อยากได้ก็อยากได้อยากได้
อยากได้อยากได้
ไม่ใช่แล้วก็คือถังไปใส่น้ำอาบ
เมียน
กูจะเป็นจะซื้อไว้อยู่ดี
เป็นตาซื้ออยู่ขันผู้ใดรถผู้ใดกว้างๆไอ้ก็อยากได้
ซื้อไว้ใส่น้ำก็ไว้อาบ
ไปแต่อาบแมน
เนี่ย
อยากได้ก็อยาก
นี่ไง
พี่
ตอบโจทย์เลยล่ะ
ใส่น้ำไว้อาบ
เออโอ้ยคุณ
ฉุกเฉินอุ้ยใส่นี่เปียงไปประเทศแล้วใส่น้ำมันไว้แล้วก็เกี่ยวตางแขน
เออ
โอนมาทีนี้
สวัสดีแม่ค่ะ
น้องแกล้มสกราวเดือนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วแม่อยู่เสียอยู่นี่บ่
นี่เด้นี่เด้
ปาดเอาคือเย็นดีแท้เปิดออก แม่ไม่ต้องปิดดอก เปิดออก
นี่แหละคือกินนำมาโลด
วันนี้นำเลยวันนี้
แม่มันติดดินเดียวหรอ
น้องๆลำเพลินโชว์ก็มานะคะพี่น้อง
มาบายทั้งหน้าพ่อซื้อ
เอาสวัสดีครับ แม่แก้มสกาว
โอ้ยสวัสดีครับผม โอ้ยเศร้าแน่ทอ
น้องเพิ่งมาถึงวงสาวหน่อยเป็นมือแรกนะครับพี่น้อง
เห็นกันว่าอยู่เบิดขึ้นแม่สวัสดีครับผมเป็นน้องเปียกนะคะ
คืออันนี้คือความจริงครับ เราเคารพนอบน้อมผู้ใหญ่ไม่
เออเออ
เราเป็นศิษย์ต้องมีครู
ไปตะลุกเขาเคารพน้องผู้ใหญ่ไม่ผิด
แม่มันเกิดรุ่นหนูเมื่อกี้ปีดิ
31
เออ38
ห่างกันเกือบ10 ปี
โอ้ยจักยศใส่ดอกเนาะ
เอา8บวก1บวก2เป็น11
เขาให้ลบ เขาไม่ได้ให้บวก กันที่ว่าตั้งแต่ก็ว่าแม่น71หรอบ่ห้ามมึง
มาที่แรกผู้ผู้หน่อย
อืม
วันนี้จังไดเป่าลมเขา
เปียวเข็มไม่อ่านยอออก
อาหารการกินดีครับบ่แม่นหยังไดผมว่าสมัยแต่ก่อนเนาะผมสิบ่เคยได้กินข้าวแลงนะบัดนี้ซุมื้อมันเป็น
กินแล้วก็นอนเลย
บ่มันติดอะไร เที่ยงคืนไปฮอดเซเว่นก็ต้องกินแหมมัน
เออเออ
ชินมันเลยเป็นกันเฮากินหลายขึ้นกว่าเก่าบัดนี้
เออเออ
เวลานอนเฮาน้อยเวลาออกกำลังกายเฮาน้อย
กลมหรอ
อีหลีแม่กลมม้วนลิ้นตินเลยล่ะเบิ่นที่แรกมาอันจ้อยๆหน่อยๆหัวโปโป
เขาเอาขึ้น
อืม
เสียงไข่หนุ่มแบบ
ถามว่าพี่
ไหวพระธาตุจงเขาลอยยังจำได้ แม่นบ่ลืม
เอาขอบ้านนี่ปิดเลย
ใจพาเสริม โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย ลันนา
อันนี้คือน้องอะไรคะลูก
รายละเอียดเติมอยู่ได้พอ
สุดารัตน์ค่ะ
อ๋อ น้องพึ่งสุดารัตน์นะคะ
เป็นคุณครูพร้อมเด้
เป็นคุณครูพร้อมบอก
คุณครูพึ่ง
ครูคณิตศาสตร์
โอ้
แต่ออกแล้วค่ะ
อ๋อครูคณิตศาสตร์
อายุเท่าไหร่แล้วลูก
25 ปี
อ๋อ25 ปีโอ้แม่
อันนี้ลาออกจากครูมาเลยดิ เพิ่นบอก
อ๋อสิมาอยู่ลำเพิ่นลำเพิ่นโจ้วงสองอีกบ่
เพิ่นลาออกจากครูตั้งแต่มือแรกที่พ่อโจบอกว่าพ่อโจรับลาออกจากครูเลย
อาจารย์เน่าจะเล่าให้ฟังว่าจังได
เอออาจารย์เน่าว่ายังไงคะ
จะเล่าให้ฟัง
อาจารย์เน่าจะเล่าให้ฟัง
เออเออเออ
เอา เล่าเลยค่ะ
นางคนนี้ก็แก้วเสียงเยอะ
อ่า
เออ
ฟังดี ฟังเข้าใจดีและลูกเล่นลูกขยี้
อืม
เออ
อืม
ใช้ได้
เหมือนซักผ้าเลยใช่ไหม
อืม
ใช้ได้
พ่อ
อืม
ได้
เออ
85%
อ้าวก็ตั้งแต่ให้90 ว่าให้
โอ้
ยังไม่ให้ 90รายละเอียดยัง
ร้อยตัว ค่ะ ต้องเติมยังนี่พ่อ
ไม่ ฮะ
ต้องเติมยังอีก
น้ำปลา
ต้องเติมลูกช่วงทำนองช่วงวะจังหวะ
โอ้
ช่วงว่าโอ้
ช่วงว่า
เออ
ว่า
ก็ค่อยๆหัดไป
วางช่วงวางจังหวะให้มันได้
เออ ค่อยๆหัดไปจะอยู่อีกโดนอยู่ใช่ไหมลูกเออ
ไปอยู่โดน
ไม่นานไม่นานไม่นาน ไม่นานไม่นาน
เนี่ย
เดี๋ยวมันก็ได้เอง
เขามีเตเตอร์ไงพี่น้อง
เออ
อาจารย์เนี่ย
พี่พอเหลีย
เออ
แก้วเสียงดี
อาจารย์เราจะเล่าให้ฟัง
ซื้อถังน้ำกับฟ้าว
ยกป้ายครับ
บ่ฟ้าว
อาจารย์
ยกป้ายคะแนน
ไปเด้
นะคะฝากไปบ้าง
ยกป้ายคะแนนครับ
เออจ่ายเงินแล้วก็เอาของเจ้าหนีได้แม่
อันนี้ก็นอกวัน
โอ้พอ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้
มีหน่วยละ 20 ยังไม่
เดี๋ยว
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
ได้ซื้อ
แจ้ง
สวัสดีค่ะ
ให้อาจารย์เน่ายกป้ายคะแนนก่อน